ทุกคนมีสิทธิ์ที่ จะเห็นพระในตัวได้ แต่ให้โอกาสกับตัวเองนั้น ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ให้โอกาส ทุกๆวัน เราก็จะเข้าถึงได้อย่างแน่นอน เพราะว่า พระท่านมีอยู่แล้วในตัว ศูนย์กลางกายของเราก็มี ใจเราก็เป็นธาตุสำเร็จ วิธีการก็ได้หยุดกันนิ่ง หยุดใจ ใครหยุดใจได้ตอนไหนก็เข้าถึงตอนนั้นแหละ เป็นอากาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา เราเอาจริงทุกวันล่ะ เห็นวันไหนมันก็ดีวันนั้น แล้วก็มีสิทธิ์เห็นได้ทั้งวันแล้วก็ทุกวัน ทั้งวันทุกวันตลอดเวลาเลย แล้วก็ ใครที่ยังท้อใจอยู่ก็ต้อง เลิกท้อนะจ๊ะ วันนี้ เรายังมืดอยู่แต่พรุ่งนี้ ไม่แน่ มันขึ้นอยู่กับว่า เราขยันหรือขี้เกียจ ถ้าขยัน และก็ทำถูกหลักวิชาถูกวิธีแล้วแล้วก็ ต้องเห็นกันอย่างแน่นอน เพราะสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่ในตัวของเราแล้ว ไม่ได้อยู่นอกตัวเลย องค์พระในตัวพระรัตนตรัยในตัวแม้แต่มรรคผลนิพพาน ก็ อยู่ในตัวทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นต้องน้อมใจเข้ามาไว้ในตัวนั่นแหละ จึงจะ เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเราได้ อย่าส่งใจไปข้างนอก ส่งไปข้างนอกมันก็ไม่เจอ เพราะของที่เราอยากจะเจอมันอยู่ข้างในเป็น เรื่องที่สำคัญทีเดียว